สวั เป็นออร่านะ พูดง่ายว่าถ้าพวกนี้ทำอะไรกับซอมบี้ไม่ได้นะนะ นอกจากท่า F นะ ดูดูดู damage เบาถึง damage เบาแต่ท่า cooldown ไวมากนะ ดูดู ใช้ได้เรื่อยๆ ง่ายๆ จนตายอ่ะ ดูดิ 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 ใช้จนตาย ตัวไหนมันยืนอยู่เฉยๆมันตายแน่นอนอ่ะ อืม มา เรามาดูท่า F กันนะ ท่า F ก็คือท่า F เป็นแบบนี้แหละ ดูนะฮะ อ่า เสียงอาจจะดัง เสียงเกมอาจจะดังขออภัยด้วยนะ หรือเปล่า ถ้ามันเหมือนมันเหมือนการผนึกตัวเองไว้ฮะ แต่ข้อดีมันคือมันจะสะท้อน damage ทุกชนิดที่มันเข้ามานะ แต่ ถ้ามันหนักเกินไปแล้วเลือดเราหมดอะ เราเราก็จะตาย แต่ damage จะสะท้อนไปตามที่ศัตรูได้ทำมาตอนมันพังก็เหมือนออร่ากระจกแตก แถมท่านี้ cooldown ไวมาก มันพูดง่ายเหมือนมันเหมือนท่าหลักที่เราเอาไว้ใช้อะในการต่อสู้นี่ แบบนี้เลยนะ ส่วนท่า X ก็คือการท่า X คือการนะเอาแบบการโคตรเท่อะ มาเรามาดูท่า C ท่า C คือการพุ่งแบบข้างหน้า อ่ะ กดค้างไม่ได้นะ มันแต่มัน cooldown ไวมากนะท่านผู้ชม อ่ะ แล้วถ้าเรามาดูท่า Z ท่า Z คือการกระโดดนะ นี่เราสามารถคอมหมดนี้ก็ได้ แถมท่า Z cooldown ประมาณสักประมาณน่าจะห้า ห้าหรือสามวิ โอเค ก็หมดไปแล้วนะท่าของมันนะ มันมีน้อยมากนะคุณผู้ชมนะ อ๋อลืมมา เรามาดูท่านี้กัน ทุกคนปิดปิดหูเลย ถ้ามีตัวนี้ก่อนหน้าปิดหู เพราะว่าเสียงมันดังไม่รู้ว่าติดลิขสิทธิ์หรือไม่เพลงมันนะดูนะ นะอ่ะฟังแค่นี้พอผมกลัวติดลิขสิทธิ์นะ โอ้โห ลืมปิดเพลงมาตั้งนาน โอเค เรามา โอเค ผมจะมาบอกสูตร ถ้าทำแบบนี้ได้ไหมมัน มันเดินทางช้าไง เออ ผมเจอบั๊กไม่ ไม่รู้ว่ามันบั๊ก ให้เรากดท่า F นะ เออ แล้วเราเล็งไว้ข้างหน้า แต่ต้องกดล็อกไว้นะ กดพุ่ง เช่นคุณจะกระโดดที่สูงคุณก็กด Z ไปเรื่อยๆ เห็นไหม คุณจะเห็นเหมือนมันแบบเปล่งพลังซูเปอร์เซีย เช่นผมจะข้ามอีกฝั่งหนึ่ง แต่กดมันตามก็ เออ กดทีนึงก็ มันก็จะ เดี๋ยวเราจะทำให้สุดๆเลยนะ โอเคนะ ดูนะ ดูนะ ดูดูเหมือน เหมือน เหมือน เหมือนมันเปล่งพลังพร้อมยิงอ่ะ จากนั้นเรา เราก็กดท่าอีกครั้งแล้ว <laughs> มันก็จะพุ่งไกลแบบนี้นะทุกคนนะ เอาละก็ เอาจบไปตัดจัดจบตัดแล้วกันแบบนี้เลยกันนะ ตอนนี้ก็ถ้าใครชอบนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ถ้าผมจะรีวิวสแตนตัวไหนก็รอดูได้นะ ส่วนคลิป Free Fire ก็ มันกะว่าวันนี้จะทำแต่วันนี้ฝนตกหนักเลยไม่ได้ทำแล้วนะฮะ ก็สำหรับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดติดตามนะ ใครอยากติดตามผลงานผมนะ รอดูนะเราลงทุกอาทิตย์นะครับ ต่อหนึ่งคลิปบ้าผมอารมณ์นี้ก็ลง สองคลิปต่ออาทิตย์มั้งนะฮะ อาทิตย์ไหนไม่ได้ลงก็แปลว่านั่นแหละมีงานนะฮะ ก็อันนี้ไปครับฟังเพลงแบบ